อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับ ได้เวลาลาวพัฒนาแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 29 ยังเป็นเดือนสิงหาคมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ งวดสุดท้ายแล้วเด้นี่เนาะ 29 พู้นละวันที่ 1 พู้นบาดนี้ จะไปออกเดือนกันยาบาดนี้เนาะ สำหรับ สปป.ลาว สิ้นเดือนคือมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ รัฐบาลลาวงวดที่ผ่านมา พี่น้องเอ้ย ตองหนึ่ง <laughs> คันว่าตองกะแม่น 181541 หนึ่งตั้งว่าสามตัวพี่น้องเอ้ย สามตัวคือ 541 สองตัวบนคือ 41 เลขล่างคือ 15 กลับหน้ากลับหลังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า เป็นหยังกะเป็นตัวเนาะพี่น้อง ผู้หลุดกะหลุดไป ผู้เดินกะเดินไป สำหรับหวยลาวงวดที่ผ่านมา มาเบิ่งว่าของไผเข้าแน่ ของแม่ครัวนี่หลุดยาวเด้อพี่น้องเด้อ หลุดยาว หลุด FC วัดใจนี่ค่ะ หลุดพี่น้อง บ่มีหนึ่ง เซียนอำเภอน้ำโสม วิ่งรูดเข้าเลข 4 แต่บ่มี 41 เนาะพี่น้องเนาะ บ่มี 41 เซียนอำเภอน้ำโสม ชุดล่างของแม่ครัวมีแต่หนึ่ง บ่มีสี่ บาดจับให้ 13 1 12 13 14 โอ้ย 13 ฮอด 13 บ่มี 14 หลุดตลอดกาลเด้ สายของแม่ครัว พี่น้อง สำหรับเซียนกุดจับ เซียนกุดจับนี่เข้า 41 เต็มๆ เซียนกุดจับ ชุดวิ่งเข้า 1 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเข้า 1 เซียนกุดจับงวดที่ผ่านมา เข้า 41 เนาะพี่น้องเนาะ เอา มาตามกันต่อ เซียนมวกเหล็ก ลาวพัฒนา 29/8/68 ค่ะพ่อ
เอาเลขเด่น
เซียนก็มวกเหล็ก เลขเด่น
2 4 6
2 4 6 ค่ะ
ขีดเส้นใต้ไปสี่
ค่ะ
จับคู่กัน
ค่ะ
47
47
84
84
44
44
กัน4กัน87
87 ค่ะพ่อ เน้นคู่ใดพ่อ
สามตัว
ค่ะพ่อ
847
847 ค่ะ
784
784 ค่ะ
744
744 ค่ะ
844
844 เน้นคู่ใดพ่อ
บ่เน้นเอาทอกันเลย
เอาทอกันเลยบ่พ่อ
แม่น
อ่ะ โอเค
เอามื้ออื่นนี่ไว้ เอาไทยเนาะ มื้ออื่นเนาะ
ค่ะพ่อ มื้ออื่นไทยเนาะพ่อเนาะ
เออ มื้ออื่นไทย
ค่ะพ่อ อ่ะ โอเคค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ เซียนหมวกเหล็กเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับ เอามือ เซียนหมวกเหล็ก วันที่ 29 อ่ะ สรุปคลิปยังบ่ทันได้ลงโตอยู่ เซียนหมวกเหล็กมาคั่นรายการก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาคนบ้านสวนงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คนบ้านสวนงวดที่ผ่านมา ชุดวินเข้าตัวตรงล่างคือ 51 15 ชุดวินของคนบ้านสวน เข้า 15 แล้วก็เพชรเมืองจันทน์ วิ่งรูด 4 จับคู่มีแต่ 42 บ่มี 41 งวดที่ผ่านมา อ่ะ มีเซียนกุดจับกับคนบ้านสวนเนาะ รอบที่ผ่านมา เซียนกุดจับ นี่ค่ะพี่น้อง เซียนกุดจับกับคนบ้านสวนงวดที่ผ่านมา เซียนกุดจับเขา41คนบ้านสวนเขา15อ่ะมาตามกันต่อ มาตามกันต่อ ชุดวัดใจ ชุดวัดใจ FC 4โตมี6 7 7 1ไปแต่ละอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะสรุปครั้งเดียวเลยเด้อ7 8อาจารย์นี่แม่ครัวสรุปครั้งเดียวเลยเด้อ ชุดวัดใจ FC งวดวันที่29ที่ผ่านมา โอ้ยงวดวันที่29มื้อนี้7 8 7 0คู่แรกคือ6 7 7 1คู่สองมี7 8 7 0สุด3ตัว7 7 1 8 7 0 2ตัวมี7 1 7 0ชุดล่างให้2คู่มี6 7กับ7 8เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดวัดใจ FC อ่ะเบิ่งไปแต่ละอาจารย์เนาะ มาดูเพชรเมืองจันทร์ วิ่งรูด0 5 8 7 4 0 5 8 7 4บนล่างวิ่งรูดบน7กับ4ล่าง0จับคู่มี7 4 8 4 8 7 8 5 5 8ส่วน3ตัวมี8 7 4 5 5 8 4 5 7 4 5 8 7เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ8 7 4 5 7 4 5 8 4 5 8 7ชุดบน ส่วนชุดล่างมี80 08 80 08 05 50นี่คือชุดล่าง ของเพชรเมืองจันทร์ อ่ะ มาดูคนบ้านสวน คนบ้านสวนเนาะ งวดที่ผ่านมาเขา15เด้อ งวดที่ผ่านมาเขา15 งวดที่ผ่านมาเข้า 15 งวดนี้มี 023460 ชุดวิน ชุดวินเด้อพี่น้องเด้อ 023460 ชุดวันที่ 29 นี่ล่ะ วิ่งรูด 2 กับ 3 จับคู่มี 02 04 09 32 34 39 62 64 69 กัน 22 กับ 33 เพิ่นสิมีกันทุกรอบของคนบ้านสวนเนาะ นี่คืองวดที่ผ่านมาของคนบ้านสวน อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทาง คนบ้านสวนเนาะ หน้าจอกันไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลข มาเบิ่งกันต่อค่ะพี่น้อง อาจารย์พงษ์พารวย วิ่งรูด 7 กับ 8 ตัวติดมี 3 4 5 จับคู่มี 74 75 83 85 47 57 38 58 อันนี้เลขสี่คู่ กลับกันซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คืออาจารย์พงษ์พารวย เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขของแต่ละอาจารย์เนาะ แม่ครัวก็สิสรุปให้เบิ่งแล้ว แล้วก็มาออกใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เซียนอำเภอน้ำโสม วิ่งรูด 7 ตัวเดียว จับคู่มี 74 75 79 78 เน้นที่ 74 กับ 75 อ้าว นี่คือเซียนอำเภอน้ำโสม โตเลขหน่อยโตแล้วก็หน่อยคู่มากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งสำหรับแต่ละอาจารย์เนาะ เซียนหมวกเหล็กเบิ่ง สัมภาษณ์ไปเมื่อกี้นี่เนาะ เซียนหมวกเหล็กสัมภาษณ์ไปเมื่อกี้นี่พี่น้อง เซียนหมวกเหล็กเด่น 2 4 6 จับคู่มี 47 84 44 87 อ้า เลขคนมื้อนี้คือจั่งเด่น 4 เล่น 7 เล่น 8 คักแท้วะ จับคู่มี 847 784 744 844 อ่ะ นี่คือเซียนหมวกเหล็กเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ มื้อนี้แม่ครัวสรุปหลายอาจารย์เด้อ แม่ครัวจะได้ขึ้นพานทองนำหมู่บ่มื้อนี้ วิ่งรูด 6 จับคู่มี 60 69 68 41 78 79 70 51 และ 61 อ่ะ นี่คือของแม่ครัวเด้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ บางหัดกี้นี่หลุดเด้อพี่น้อง ของแม่ครัวหลุด มาดูเซียนกุดจับบัดนี้ งวดที่ผ่านมาเซียนกุดจับเข้า 41 บน รอบนี้เซียนกุดจับเด่น 6 7 8 9 วิ่งรูด 7 กับ 8 อ่ะ วิ่งรูด 7 กับ 8 เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่มี 83 89 80 96 97 73 70 36 77 และ 88 อ่ะ นี่แคปหน้าจอไว้พี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละอาจารย์เนาะ นี่ค่ะ เซียนกุดจับเข้าตรงๆ 41 คนบ้านสวนเข้าตรงๆ 51 อ่ะ แต่ละอาจารย์แม่ครัว ลงเที่ยเดียว จักอาจารย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดอาจารย์เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้เด้อ มื้อนี้แม่ครัวสรุปครั้งเดียวคือแปดอาจารย์ เอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนามื้อนี้ เอา เป็นจังใดน้อ ทั้ง สปป.ลาวเฮา ทั้งอุบล ทั้งอุบล ทั้งอันร้อยเอ็ด เป็นจังใดน้อ โชคหมานกันบ่น้อ ของแม่ครัวกะหลุดเทิงทั้งหน้าทั้งร้อยเอ็ด ทั้งอุบลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสู้กันต่อเนาะ ผู้ใดบ่ทันน่ะโชคหมานก็สู้กันต่อ มื้อนี้เอาคืนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้พิจารณาสำหรับตัวเลขของลาวพัฒนา เอา ให้พี่น้องโชคดีมีเงินเต็มกระเป๋าสู่คู่สู่คน สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ